ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Big Scooter จากประเทศจีน ล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา บริษัทไทหลงมอเตอร์ หรือทาโร่ได้ทำการเปิดตัว TR สี่ร้อย Trailblazer ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันคือ Big Scooter ที่ออกแบบโดย European Team ซึ่งมีดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศสเป็นผู้ออกแบบรถคันนี้ โดยเปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบ หยวน คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง หยวนต่อ สี่จุดเก้าหกหนึ่ง บาท พูดถึงแบรนด์มอเตอร์ไซค์ทาโร่แล้ว ผมก็มีความคุ้นเคยอยู่พอสมควรครับ เพราะว่ามีโอกาสได้เดินทางไปที่ประเทศจีน ซึ่งเป็นงานโชว์มอเตอร์ไซค์ที่ยิ่งใหญ่ของเมืองกวางโจว ได้เห็นและสัมผัสทาโร่ในช่วง เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา ต้องบอกเลยครับว่าใกล้ชิดพอสมควรทีเดียว เนื่องจากว่ามีนักธุรกิจชาวไทย ได้ชวนผมนะครับไปเที่ยวชมงาน และก็ได้มีการสั่งเจ้าทาโร่กลับมาเมืองไทย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีการเปิดตัวออกสู่ตลาดแต่อย่างใด เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องของคุณภาพเรื่องของเนื้องานที่ยังไม่เนียบเท่าที่ควร แต่ว่าในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมา ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าทางทาโร่นั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงนโยบาย รวมถึงมีการปรับชุดทีมดีไซเนอร์จากฝรั่งเศสเข้ามาช่วยเหลือ ก็เลยส่งผลให้ดีไซน์ของรถนั้นออกมาดูดีมากยิ่งขึ้น ดูจากภาพนี้แล้ว ชุดไฟหน้าคล้ายๆกับดูคาติพานิกาเล่ เป็นไฟ แอล อี ดี ข้างละสี่ดวง ส่วนไฟ ดี อาร์ แอล และไฟเลี้ยว ฝังอยู่ที่กระจกสองหลัง ขณะที่ไฟท้ายไฟเลี้ยว แอล อี ดี รอบคันครับ โช้คอัพหลังเป็นแบบคู่คอยสปริง พร้อม sub tank กระบอกสีทองให้ความสวยงาม ในขณะที่ตลาดบิ๊กสกูตเตอร์ของเมืองไทย มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา มีคำถามจากคุณผู้ชมมาตลอดครับว่า นานแค่ไหนถึงจะมี upside down หน้า ติดตั้งมาให้กับบิ๊กสกูตเตอร์ของเมืองไทย ทั้ง Honda และ Yamaha บอกเลยครับว่าอีกไม่นานเกินรอ ซึ่งเจ้า TARO TR สี่ร้อย Trailblazer คันนี้ใส่ upside down หน้ากระบอกสีทอง ให้ความสวยงามโดดเด่น ดิสเบรกหน้าคู่แบบ Radial Mount สี่ลูกสูบต่อข้าง พร้อมเบรก เอ บี เอส หน้าหลังปิดเปิดได้ ทาโร่ใช้เวลาถึง สาม ปีในการพัฒนาเครื่องยนต์ขึ้นมาใหม่ เป็นแบบสูบเดียว Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริงอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า ซีซี โดยมีการเน้นย้ำถึงกระบอกสูบครับว่า เป็นโลหะผสมเซรามิก ให้ความแข็งแกร่ง ทนทาน สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงต่ำ มันให้พลังสูงสุด ยี่สิบแปดจุดห้าสี่ แรงม้า ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ยี่สิบหก นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุดทำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ย้ำนะครับว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือความเร็วจริงๆนะครับ จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดของเดลไฟ หน้าจอ ที เอฟ ที สีสันสวยงามมาก เชื่อมต่อกับมือถือได้ เบาะนั่ง เจ็ดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ค่อนข้างเตี้ยครับ มีเบาะสูงปรับได้เป็น เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักรวม หนึ่งร้อยแปดสิบหก กิโลกรัม ฐานล้อสั้นเพียง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร เน้นความคล่องตัวในเขตเมือง บังลมปรับสูงต่ำได้ และนี่ก็คือ TARO TR สี่ร้อย Trailblazer Big Scooter รุ่นใหม่ล่าสุดของประเทศจีน มันจะมีโอกาสบุกเข้าสู่ตลาดเมืองไทยหรือไม่ ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ